Hagao Sanaroi วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Sett The Boss ลูกพี่นักสู้ โดย Sett นะครับมีตำแหน่งก็คือ top lane เป็นประเภท fighter กึ่งแท้งซึ่งในตัวความสามารถนะครับ passive Sett สลับการออกหมัดซ้ายขวาในการโจมตีปกติ โดยหมัดขวาจะเร็วและแรงกว่าเล็กน้อยพร้อมฟื้นฟูพลังชีวิตตามสัดส่วนพลังชีวิตที่หายไปได้ด้วย skill Q ได้รับความเร็วการเคลื่อนที่เมื่อวิ่งเข้าหาศัตรูและการโจมตี2ครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายตามพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย skill W สะสมความเสียหายที่ได้รับเป็นค่าความทรหด จากนั้นปล่อยหมัดพลังทำลายล้างสร้างเป็นความเสียหายจริงในแนวตรง และได้รับโล่ตามค่าทรหดที่ได้รับนั่นเอง skill E ดึงศัตรูที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังเข้าหาตัวเอง หากมีศัตรูอยู่ทั้งสองด้านจะ stun ศัตรูพร้อมสร้างความเสียหายด้วย skill ulti จับศัตรูคนหนึ่งทุ่มลงพื้นไปยังตำแหน่งที่เลือก สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูที่ถูกจับทุ่ม จบไปแล้วนะครับสำหรับด้านความสามารถของ Sett เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เนื้อเรื่องของเขากันเลยครับ Sett เป็นผู้นำแห่งโลกอาชญากรใต้ดินของไอโอเนีย เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักสู้ในสังเวียนของนาวริ และโด่งดังอย่างรวดเร็วจากความโหดและอึดที่เกินคน หลังสงครามกับน็อกซัสเขาฉวยโอกาสครองสังเวียน และกลายเป็นผู้ควบคุมเบื้องหลังที่ไม่มีใครกล้าแหยม ถึงจะดูเถื่อนแข็งแรงและพร้อมชกใครก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าล้อเขาคือ เขารักแม่ของเขาสุดหัวใจ ใครแตะแม่ของเขาเท่ากับโดนต่อยก่อนแล้วค่อยถามทีหลัง แถมถ้าเขามีเวลาว่างก็จะกลับบ้านไปทานข้าวกับคุณแม่เหมือนลูกชายดีเด่นแห่งปีคนนึงเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับด้านความสามารถและในเรื่องคร่าวๆของ Sett ตัวละครต่อไปจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ